Gold spot พักตัวเล็กน้อยหลังทำ all time high ส่วนทองไทยผันผวนหนักเมื่อวานขยับ 18 รอบ ส่วนเช้านี้ร่วงอีก 100 บาทลงมาแตะ 41,900 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำไทย แล้วก็ราคา gold spot ก็ได้มีการย่อตัวนะครับ หลังจากที่วันก่อนหน้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงเลยก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด และบริษัทออโรราเทรดดิ้งจำกัด เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เมื่อวานนี้ขยับปรับกันอย่างรุนแรงเลยนะครับ 18 ครั้งนะครับ ก่อนที่ในช่วงเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำจะประกาศราคาแรกของวันลดลงไปอีก 100 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 อยู่ที่ 41,900 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 41,800 บาท ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 42,400 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 41,053 บาท 28 สตางค์นะครับ คำนวณจากเงินบาทที่ 35.98 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำแท่งทำ all time high ที่ระดับ 42,150 บาทนะครับ อย่างไรก็ตามให้ระวังแรงเทขายทำกำไรระยะสั้น แนะนำอาจจะขายทองกำไรออกมาบางส่วนก่อนนะครับ แล้วก็เอาบางส่วนไว้ถือต่อไปนะครับ ขณะที่คนที่จะเข้าซื้อใหม่สามารถรอเข้าซื้อแถวบริเวณ 41,400 ถึง 41,500 บาทนะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับ 41,800 แล้วก็ 41,700 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 41,950 แล้วก็ 42,050 บาทนะครับ ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดลดลงไป 10 ดอลลาร์นะครับ แม้ว่าในช่วงต้นการซื้อขายเมื่อวานนี้ราคาได้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดตลอดกาลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ 2,484 ดอลลาร์นะครับ แต่ช่วงท้ายก็ถูกเทขายทำกำไรลงมาทำให้มาปิดตลาดที่ 2,458 ดอลลาร์นะครับ แม้ว่าราคาทองคำยังคงได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยายนปีนี้นะครับ ซึ่งทางนายคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์หนึ่งในสมาชิกกรรมการเฟดซึ่งเป็นสมาชิกถาวรของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดหรือ FOMC เนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณว่าเฟดเตรียมปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้านี้นะครับตราบใดที่ไม่มีเรื่องจะสร้างความประหลาดใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อและก็เรื่องของการจ้างงานนะครับ อย่างไรก็ตามคืนนี้ยังคงต้องติดตามผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปนะครับ ตลาดคาดว่าจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมนะครับ ส่วนที่สหรัฐเองก็จะมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมิถุนายนของ Conference Board นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold มองว่าการปิดแท่งเทียนรายวันเมื่อวานนี้ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ เป็น doji สีแดงแม้ว่าเนื้อ body จะมีมากกว่าปกติเล็กน้อย แต่หากไม่สามารถซ่อมเทรนบริเวณฐาน 2,445 ดอลลาร์ได้ ก็มีโอกาสหลุดแนวดังกล่าวเพื่อพักฐานลึกขึ้นนะครับขณะที่ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยลูกเล็กจากถ้อยแถลงของประธานเฟดสาขาอย่างนายคริสโตเฟอร์ วัลเลอร์นะครับมองว่าเฟดกำลังเข้าใกล้การลดดอกเบี้ยมากขึ้น แต่ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมว่าเงินเฟ้ออยู่ในช่วงขาลงจริงๆนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอพิจารณาแนวฐาน 2,445 หากหลุดแนวดังกล่าว แนะนำรอย่อตัว open long ที่ 2,423 แล้วก็ 2,409 ดอลลาร์นะครับเคร่งครัด SL ที่ 2,403 ดอลลาร์เพราะว่าหากหลุดแนวดังกล่าว การเริ่มพักฐานก็จะเริ่มลึกมากขึ้นนะครับขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 2,468 2,475 แล้วก็ 2,486 ดอลลาร์ ด้าน YLG มองแนวโน้มราคา gold spot ว่ายังคงเป็น sideway up นะครับ โดยให้แนวต้านที่ 2,466 แล้วก็ 2,486 ดอลลาร์ ขณะที่แนวรับอยู่ที่ 2,449 แล้วก็ 2,436 ดอลลาร์ ด้าน ARR Gold Trading มองว่าเริ่มมีแรงขายทำกำไรหลังจากตลาดเริ่มเพิ่มความเชื่อมั่นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างเร็วที่สุดนะครับก็คือเดือนกันยายน และก็เจ้าที่ระดับสูงของเฟดหลายคนก็ออกมาส่งสัญญาณเสริมในเรื่องนี้นะครับ แต่ราคาทองคำได้ขึ้นจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้แล้ว จึงมีโอกาสสูงที่จะถูกขายทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ โดยทาง ARR Gold Trading ให้แนวต้านที่ 2,470 2,480 แล้วก็ 2,485 นะครับ ขณะที่แนวรับอยู่ที่ 2,450 2,440 แล้วก็ 2,430 ดอลลาร์ ด้านราคาทองคำแท่งในประเทศจะได้แรงหนุนจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับ นักลงทุนพิจารณาซื้อสะสมที่ระดับราคา 40,700 แล้วก็ 40,600 บาทนะครับ ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ครับ ให้แนวรับรายวันที่ 2,433 แล้วก็ 2,437 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ 2,467 แล้วก็ 2,473 ดอลลาร์ และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับ เป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไทย แล้วก็ราคา gold spot เมื่อวานนี้นะครับ รวมถึงประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้ แล้วก็มุมมองจากทางบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางบริษัทออสซี่จำกัดนะครับ มาดูมุมมองของทางออสซี่กันว่า หลังจากที่ราคาทองคำได้มีการย่อตัวหลังจากขึ้นไปทำ all time high ใหม่แล้ว วันนี้ทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรกันดีเดี๋ยวติดตามในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ ช่วงนี้ลากันไปก่อน ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ